ทีนี้เราก็ค่อยๆใช้สีเหลืองนะคะ ในการ เติมสีเข้าไปให้มันชัดขึ้นสวยขึ้น แล้วก็ถือว่าเป็นการเกลี่ยสีนะคะ เริ่มจากตรงนี้ ก็จะมีเนื้อสีที่ ชัดยิ่งขึ้นนะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆเติมเนื้อสีเข้าไป ภาพของเราจะดูมีสีสันมากขึ้น แล้วก็อาจจะใช้สีส้มในการเกลี่ย เพิ่มเติมนะคะ เพราะว่า บางจุดอาจจะแตกต่างกันเกิน หรือว่าดูด่างๆนะคะ เราก็ใช้สีส้ม เข้ามาช่วยเกลี่ย สีเหลืองให้เข้ากัน ทีนี้ก็มา ทำลูกตากันบ้างนะคะ ก็จะใช้เป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็ สีน้ำเงินในการไล่โทนสีนะคะ แล้วก็อาจจะมีสี น้ำเงินเข้มเข้ามาช่วยด้วยนะคะ ก็มาเริ่มกันเลย ก็บริเวณ ที่โดนแสงเยอะๆนะคะ เราก็ใช้เป็นสีอ่อนเหมือนเดิม ทีนี้เราก็ใช้สีน้ำเงินนะคะ ในการคัด ฝั่งนี้บ้าง ค่อยๆคัดเงาเลย มันจะได้เกิดเป็นมิติขึ้นมานะคะ